ไอจีแตกแอฟทักษอร ภาพวาดเด็ดแล้ว แต่พีคกว่าคือแคปชั่น อ่านแล้วมีสะดุ้ง เป็นนางเอกสาวหน้าหวาน ออร่าความสวยยังเปล่งปลั่งตลอด ถึงแม้อายุจะเข้าไปเลข 4 แล้ว แต่เวลาทำอะไรเธอไม่ได้จริงๆค่ะ แถมยังทั้งเก่งแล้วก็สตรองสุดๆ สำหรับคุณแม่แอฟทักษอร ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ดูดีดูแพงไปซะหมด เรียกได้ว่าสวยทุกอิริยาบถทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ ล่าสุดสาวแอฟก็ทำไอจีแทบแตก เมื่อเจ้าตัวโพสต์รูปในลุคสาวหวานซ่อนเปรี้ยว เซ็กซี่เบาๆ นับว่าเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะคะ ตอนแรกเห็นภาพต้องขยี้ตารัวๆ และแอบเหล่มองว่าใช่ไอจีแม่แอฟจริงๆหรือเปล่า หน้าเด็กใสมากๆ แถมยังโพสท่าเรียบเปรี้ยวจี๊ดอีก เต็ม10ไม่หักเลยล่ะค่ะ ว่าภาพเด็ดแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ที่เด็ดกว่านั้นและพีคได้ใจสุดๆ ก็เห็นจะเป็นแคปชั่นที่ว่า ไหนใครเก๋าทักมาให้หายเหงาหน่อย โอ้โห ชอบแคปชั่นนี้มาก เอาไปอีก10เต็มค่ะ แฟนคลับต่างก็เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันรัวๆ ให้กับภาพแล้วก็แคปชั่นเด็กๆของสาวแอฟกันเพียบเลยล่ะค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย